สวัสดีครับผมนายสัตวแพทย์ศักดิ์รัตน์ ยุพัฒนวงศ์ครับจบจากมหาวิทยาลัยมหิดลคณะสัตวแพทยศาสตร์ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์ Animal Space พุทธมณฑลสายสองนะครับ ก็เป็นเด็กในโครงการ TO BE NUMBER ONE นะครับผม ก็เป็นทุนสนับสนุนทางด้าน การเรียนนะครับผมในเด็กที่ อาจจะมีปัญหาเรื่องของสภาพทางการเงินของครอบครัวก็จะส่งเสริมตั้งแต่ ช่วงปริญญาตรีเป็นต้นไปนะครับผมก็ผมเป็น น่าจะเป็นคนแรกที่ได้ในทุนนี้ สำหรับคุณสมบัติเนี่ยผมก็ อย่างน้อย ก็ต้องเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่ ที่จะที่ตั้งใจจะเรียนจริงๆว่า อยากเรียนให้สำเร็จ สำเร็จแล้วมีเป้าหมายอะไรต่อไปในอนาคตอยากจะกลับมาช่วยอะไรให้กับประเทศอย่างนี้ได้หรือเปล่า อืมแล้วก็ อย่างที่สองก็ มีความขยัน มีความมีวินัยในการเรียนนะครับผม ทีนี้ก็การเตรียมตัวในการเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมจะเน้นในการ ตั้งใจเรียนในคาบมากกว่าคือจริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนแบบกลับไปต้องอ่านหนังสือวันละเท่านี้ชั่วโมงชั่วโมงอะไรอย่างงี้แบบ strict ขนาดนั้นไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสกับการเรียนขนาดนั้นอืม คือปีแรกที่เข้ามาก็รู้สึกว่ามันใช่เลย <laughs> อืมก็รู้สึกว่าโชคดีที่ตัวเอง ค้นหาตัวเองได้ได้เร็วอืม ก็ได้เรียนวิชาต่างๆอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันก็สอดคล้องกับการที่เราเลือกเรียนสายวิทย์คณิตมาอย่างนี้มันก็สามารถต่อยอดได้ไปเรื่อยๆครับผม พอเรื่องของวิชาการที่ที่เป็นหลักสูตรที่มันตรงกับเราแล้วเราบวกกับความสนใจของเรามันก็เลยไปต่อได้เรื่อยๆครับผม แนวทางการเรียนแนวทางการศึกษาผมว่าคล้ายๆกับคณะแพทย์นั่นแหละแต่แค่ต่างกับว่าตรงนั้นเราศึกษาแค่ในส่วนของคนแต่ว่าในสัตวแพทย์เนี่ยเราศึกษาในส่วนของสัตว์คือความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของสัตวแพทย์ที่ที่คณะอื่นอาจจะไม่มีคือ เราคิดว่าอาจจะได้แค่ศึกษาแค่ในส่วนของสัตว์เล็กแค่หมาแมวแต่ว่าจริงๆแล้วกลายเป็นว่าเราเรียนอะไรที่มันเป็นภาพที่มันกว้างกว่านั้นมากๆมันไม่ใช่แค่สัตว์อะคือเรา อ่าสมมติเรียนแค่หมาแมว นะครับผมจริงๆแล้วอาจจะมีในส่วนของสัตว์ใหญ่เราพอเรียนถึงสัตว์ใหญ่ปุ๊บ เราได้ไปลงพื้นที่แบบไปเจอพวกเกษตรกรต่างๆที่เขาเป็นชาวบ้านที่เขาเลี้ยงจริงๆเขาเจอปัญหาอะไรยังไง แล้วเราได้ค้นพบว่าเออวิถีชีวิตเขาอยู่กันอย่างนี้จริงๆเราได้เรียนรู้อะไรจากเขาตรงนี้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันครับผมเรื่องของวิถีชีวิต นะฮะ สัตว์ใหญ่หรือแม้กระทั่งสัตว์ป่าเราก็จะเจออีก community หนึ่งที่ซึ่งมันแตกต่างกันไปหมดเลยสัตว์ใหญ่สัตว์ป่าสัตว์ปีกคนคนกลุ่มนี้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์น้ำก็จะเป็นอีกอีก type หนึ่งคนกลุ่มนี้เลี้ยงสัตว์ปีกก็จะเป็นอีก type หนึ่ง หรือแม้กระทั่งในสัตว์ที่เป็นสัตว์ฟาร์มเราก็ได้เรียนรู้เหมือนกันฟาร์มที่เป็นฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ดฟาร์มหมูนะครับผม ในหลายอย่างคือเหมือนกับว่า มันเป็นวิชาที่ผมค่อนข้างชอบเลยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมชอบศึกษาในหลาย ๆ อย่างอืมแล้วมันแล้วมันให้ตอบโจทย์ในหลายๆอย่างจริงคือมันทำให้แบบ รู้กว้างอ่ะครับผมชอบความที่มันรู้กว้างมากกว่า อาจจะอ่าเรียนสัตวแพทย์ใครจะไปนึกว่าอาจต้องเรียนในส่วนของการสร้างโรงเรือนการสร้าง อ่าตัวของสวนสัตว์ ต้องวัดขนาดอะไรบางทีมันอาจจะมีวิศวะเข้ามาเกี่ยวด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับผม แปลกที่สุดเหรอ อืม คาปิบาร่าพี่รู้จักนะ
รู้จักคืออะไรอธิบายฟังหน่อย
คาปิคาปิบาร่ามันเดี๋ยวลองไป search ขึ้น insert ภาพก็ได้
ได้ได้
<laughs> เออมันจะเป็น คล้ายๆแบบสัตว์ฟันแทะชนิดหนึ่งอ่ะเป็น rodent นะฮะตัวมันจะคล้ายๆกับหมูผสมกับหนู อืม ปัญหาคือ เจ้าของเขาเลี้ยงแล้วมันมีปัญหาแบบกัดกันซึ่งตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องของการสัดสัดส่วนเรื่องของ management มากกว่าเออแล้วก็แล้วก็สุดท้ายก็ต้องอ่าวางยาสลบ วิธีการวางยาก็คือเดี๋ยวมันจะ in detail อีกก็คือมันต้องแบบมีปืนยิงยามีการเป่าลูกดอกอะไรเงี้ย ก็วางยาสลบแล้วก็ช่วยช่วยการรักษามันเพราะว่าสัตว์การทำงานกับสัตว์ป่าเราจะเข้าไป take action กับมันเลยไม่ได้เพราะว่าพวกนี้เขาค่อนข้างมีความ alert มีความตื่นตัวสูงแล้วเขาก็มีความ aggressive อืม มันก็ทำงานด้วยยากกว่าใครที่คิดว่าตัวเองแค่รักสัตว์อย่างเดียวอ่ะอาจจะต้องคิดทบทวนซ้ำอีกทีว่า แค่รักสัตว์บางทีอาจจะไม่พอคือ เรารักสัตว์ของเราก็จริงแต่ว่าพอเราทำงานจริงๆ เราไม่ได้เจอสัตว์เฉพาะที่มันน่ารักน่ารักแค่นั้นเราเวลาทำงานจริงเราเจอแต่สัตว์ป่วยสัตว์ที่มีปัญหา สำหรับใครที่น้องๆคนไหนที่กำลังค้นหาตัวเองอยู่อ่ะก็ ถ้ายังไม่รู้จริงๆอ่ะ ไปลองออกไปลองถ้าไม่ไปลองทำแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า อันนี้เราไม่ชอบอันนี้เราชอบ เบสก็ต้องขอบคุณ ทุนทุนกระหม่อมมากๆที่ได้พระราชทานทุน TO BE NUMBER ONE อันนี้มาให้มันเป็นโอกาสที่เหมือนกับเป็นการต่อชีวิตของเบสอย่างหนึ่งเลยก็ได้